พี่น้องครับเขาจะบอกว่าสตาขาดสีใดบินมาคือนกเจ้าสตาขาดสีบ่ใดบินมาแล้วกระเจยเจิดหนีสันแล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องไปสู้ขู่สู้คนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการรีวิว รถบ้านคุณภาพดีราคาถือคือเก่าเหมือนเดิมครับ กับคุณหนูรถบ้านขอนแก่นเด้อ วันนี้เอา พี พี วี มาฝากมาตอนพี่น้องนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี พี พี วี นะครับ เป็นรถ นะครับเกียรติที่นั่งคันใหญ่คันโต ก็คือ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เป็นปี สองพันสิบ นะครับ พี่น้องสวยๆเลยคันนี้ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านั่นเองครับ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลย ขอบคุณในหลายกันละกันที่ทีมงานได้ส่งเขามาให้ครับ คันนี้บอกเลยว่าผู้ใดที่หาอยู่ มาเอาไปใส่บ่ผิดหวังครับ กับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ พี่น้องภาษีเอกสารครบความโอนเด้อได้สีดำครับอาจจะมีริ้วรอยแน่ตามการใช้งานทั่วไปครับพี่น้องนี่ นะครับ เป็นอ่าสีดำเป็นเรื่องปกตินะครับ พี่น้องครับ เอาเป็นว่าผู้ใดที่หาอยู่หรือว่าจบกันผมเก็บงานให้บ่ยากพ่อแปะครับ บ่ยากคือใส่หนีเด้อ <laughs> ได้สีดำดุดุแบบนี้เลย นะครับ หาอยู่นะครับใครชอบดุใครชอบความเข้มนะครับ แนะนำนะครับ พี่น้องนะครับภายในงามๆแผงประตูสวยๆสี่บานเลย อ่าเอาเป็นว่าผู้ใดที่นะครับหลงไหลในบอดี้นะครับหลงไหลในสมรรถนะนะครับ แนะนำกันละกันคันนี้ Mitsubishi Pajero Sport นะครับหนึ่งพันไอสองพันห้าร้อยซีซี นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้า เกียร์ออโต้ครับ ขับดีขี่ง่าย นะครับ พี่น้องเบิ่งเอาโหลดนะครับ เบาะหุ้มมาให้งามๆแบบนี้เลย นะครับ เดิมๆครับพี่น้องครับ ไม่มีชนหนักเลยทั้งสิ้นมาแน่นอนครับ นี่ครับ รถคันใหญ่ๆนะครับ เอาไปใส่กันเงาๆนะครับเอาหลอกอะไรหาง่ายครับพี่น้อง นี่ครับใส่กันดีๆกันเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องครับขับดีขี่ง่ายช่วงล่างแน่นๆครับ เกียร์ดีๆครับ พี่น้องครับ นี่ครับ มาเอาไปใส่เด้อ บ่ผิดหวังกันละกันครับคันนี้บอกเลยว่าขับดีขี่ง่ายครับ Mitsubishi Pajero Sport ครับ สองจุดห้า วีกี นะฮะวีกีหรือ วี เอ็น <laughs> เอาวียังกระซังมันถอครับ ขอให้หูว่ามีเทอร์โบกันละกันครับพี่น้อง นี่สวยๆเลย นี่ครับ แถวที่สามงามๆครับ ไม่ใส่เข้ากับพับเลยครับพี่น้อง นี่ครับ มีแอร์ตอนหลังหลังขางหรือไม่ใช่แอร์หลังนะ ตัวนี้เปิดราคาบ่แพงสองแสนกว่าบาทเป็นเจ้าของกันได้แล้วครับพี่น้อง อดีตล้านกว่าบาทนี่พี่น้องขั้นเนี้ย กับรถบ้านมือเดียวนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลย นี่ครับ สวยๆครับ นี่ครับ สะอาดหูสะอาดตาครับภายนอกภายใน หุ้มหนังให้นะครับทุกที่นั่งกันเลยทีเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ เอาไปใส่กันครับพี่น้องครับ เอาไปใช้ยาวๆครับ เครื่องฟิตตาร์ทติดง่ายแน่นอนครับ ผมหากุญแจก่อนกุญแจอยู่ใส่ กุญแจอยู่ใส่ละ <laughs> อ่ะกุญแจอยู่นี่ครับ นี่ครับ กุญแจรีโมทเดิมโรงงานครับเด็กไม่บ่หน่อยบ่ไรพี่น้องครับสองแสนสาม กำลังดีกำลังดีครับพี่น้องนี่ครับ เกียร์ออโต้โอ้ย ไปไปเบิ่งห้องเครื่องกันครับ สวยๆเลย เครื่องดีๆแห้งๆครับพี่น้อง สีเหลี่ยมๆนะครับ สีดำ เหลี่ยมธรรมชาติที่เราได้รักษาง่ายครับเอ้ยรักษายาก <laughs> อ่ะ น็อตมีขยับมากนะครับเนื่องจากที่ เคลมประกัน นะครับพี่น้องแต่ว่าบ่มีชนหนักเด้อ นี่แน่นๆแห้งๆเลย มีลามีการลองขับกันได้ครับรถจอดอยู่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับกับ Mitsubishi Pajero สปอร์ต ปีสองพันสิบครับ ขอบคุณหลายๆกันละกันพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณที่เสียสละเวลามีค่าของท่านครับรับชมคลิปดีกับทีมงานของเราคุณหนุ่มขอนแก่นพอมาคลิปหน้าที่ไปแล้วสวัสดีครับ